สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพี่หลวงมาไกลนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่หลวงมาไกลอยากจะนำเสนอ อาความสัมพันธ์ของไทยเขมรนะฮะหรือไทยกัมพูชานะ ละหองละแหงขัดแย้ง ไม่ค่อยจะเป็นมิตรต่อกันมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มันเป็นมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับว่าตั้งแต่นู่นแหละสมัยอยุธยาเอาสุโขทัยเลยละกันนะครับตั้งแต่เอ่อเหลาลากลึกลงไปจนถึง แหล่งอารยธรรมลุ่มอารยธรรมนนวัดนะครับเอ่อเมืองพิมายอย่างเงี้ยนะครับเอ่อเมืองศรีเทพนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับความเป็นชาวเสียมเรามาก่อนนะครับเอ่อแล้วก็พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ต่อมาก็ ขยายอิทธิพลลงไปนะครับนะเราก็ไปตั้งเมืองปฐมปฐมเมืองของเราก็คือ สุโขทัยนะครับก็มีบันทึกนะหลักศิลาจารึกต่างๆกล่าวถึงกล่าวถึงเขมรกล่าวถึงเสียมนะครับแล้วก็กล่าวถึงขอมนะครับ ความเข้าใจก็คือขอมเนี่ยขอมไม่ใช่คนเขมรนะครับขอมเป็นอารยธรรมเป็นเขตวัฒนธรรมหนึ่งนะก็เรียกว่าอารยธรรมขอม ชนชาติก็เป็นชนชาติเสียมชนชาติเขมรชนชาติพวนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปชาติพันธุ์ต่างๆก็อยู่รวมๆกันในภาคพื้นในอารยธรรมของขอมต่อมาขอมก็เสื่อม อิทธิพลลงมานะครับทีนี้มันมีมันมีปมประเด็นอันหนึ่งที่ น่าสนใจมากเกี่ยวกับความเกลียดชังกันระหว่าง คนสยามคนอโยธยาคนสยามและคนไทยปัจจุบันสืบส่งต่อในเรื่องของประวัติศาสตร์สร้างความเกลียดชังซึ่งกันและกันมาทั้งเขาทั้งเราแหละครับนะพอๆกันนะเออเขาก็เกลียดเราเราก็เกลียดเขาด้วยรากเหง้าของประวัติศาสตร์ที่เป็นมาดังนั้น พี่หลวงมาไกลเนี่ยอยากให้พวกเราทำความเข้าใจนะครับ ทีนี้การที่จะอธิบายให้ทำความเข้าใจกันง่ายๆมันก็เป็นเรื่องที่ยากซับซ้อนอยู่ พี่หลวงไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ของ ท็อปนิวนะที่ บรรยายสรุปไว้แล้วนะครับก็ค่อนข้างข้อมูลค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงนะครับพี่หลวงอยากจะเอามาให้ เอฟ ซี ในช่องพี่หลวงได้รับฟังด้วยนะครับได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วเราจะคุยกันเรื่องสยามเรื่องอโยธยาเรื่องไทยเขมรเนี่ยเราจะคุยกันเข้าใจและรู้เรื่องถึงความเป็นมาตั้งแต่อดีตกาลนานนับหลายร้อยปีนะครับนานนับ หลายร้อยปีเท่ากับ เออเจ็ดร้อยปีได้ไหมเออประมาณนั้นนะครับแต่อะไรทำอื่นเนี่ยมันมันละเอียดซับซ้อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้เรามาดู background ของความเป็น ความเป็นไทยความเป็นเขมรความโกรธเกลียดชิงชังกันมันก่อร่างสร้างตัวมาอย่างไรแบบไหนนะครับเออนะหลังจากฟังคลิปแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจมากขึ้น แต่ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปจากรายการของ Top News เนี่ยขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องพี่หลวงนะครับ สนับสนุน ดูแลช่องนะครับสนับสนุนช่วยกันนะครับก้าวไปด้วยกันด้วย คิว อาร์ Code นะครับพร้อมเพย์ไทยพาณิชย์โดเนทกันนะครับเป็นกำลังใจนะครับ เชิญรับชมคลิปครับรับชมจบแล้วให้คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะว่าท่านรู้สึกอย่างไรนะมันชัดเจนไหม นะสำหรับไทยกับเขมรปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องมีปัญหาละหองละแหงกัน ต่อเรื่องดินแดนเรื่องอารยธรรมนะเขมรก็เคลมของไทยไทยก็พยายามที่จะปกป้องต่อสู้นะครับเดี๋ยวพี่หลวงจะค่อยๆนำเสนอไป ทีละนิดทีละนิดนะครับ เอฟ ซี จะได้เข้าใจไปในทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับเชิญรับชมรับฟังคลิปครับขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ
หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ไทยกล่าวถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชว่าทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวทรงเชี่ยวชาญในการศึกยากที่จะหาพระมหากษัตริย์พระองค์อื่นเสมอเหมือนพระราชวีรกรรมสำคัญประการหนึ่งที่ประวัติศาสตร์มักอ้างถึงคือการเสด็จกีฑาทัพไปตีเมืองละแวกและจับกษัตริย์กรุงกัมพูชาประหารชีวิตด้วยการประกอบพระราชพิธีประถมกรรมประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่าเมื่อจุลศักราช เก้าหนึ่งเก้า พญาละแวกพระเจ้าแผ่นดินเขมรยกกองทัพเข้ามาเมืองนครนายกซึ่งในเวลานั้นอาณาเขตและพลเมืองของไทยกำลังอยู่ในสภาพยับเยินและส่ำละสายเนื่องด้วยกองทัพเมืองหงสาวดีมาตีกรุงศรีอยุธยาได้ตั้งแต่ในจุลศักราช เก้าหนึ่งแปด ยังมิทันจะจัดการรักษาบ้านเมืองให้เป็นที่เรียบร้อยและไม่มีผู้ใดจะต้านทานกองทัพเขมรซึ่งสามารถบังอาจยกล่วงเข้ามาประชิดถึงชานพระนครสมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงโปรดเกล้าให้จัดการป้องกันพระนครเอาไว้ให้สามารถป้องกันกองทัพเขมรผู้ถนัดลอบกัดพยายามยกเข้าปล้นเป็นหลายครั้งก็ไม่เป็นผลสำเร็จจึงเลิกทัพกลับไปพร้อมกับการกวาดต้อนครอบครัวไทยในระหว่างทางกลับไปเขมรเป็นอันมากต่อมาในจุลศักราช เก้าสองศูนย์ การป้องกันพระนครก็เป็นที่เรียบร้อยขึ้นสมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระนเรศวรพระราชโอรสพระองค์ใหญ่มีพระชนเพียงสิบหกพรรษาให้เสด็จไปครองเมืองพิษณุโลกแต่สำหรับพระเอกาทศรสพระองค์น้อยนั้นโปรดเกล้าให้อยู่กับราชการในพระนครศรีอยุธยาและรุ่งขึ้นอีกปีหนึ่งปรากฏว่าพญาละแวกได้ยกกองทัพเรือเข้ามาทางปากน้ำเจ้าพระยาอีกล่วงล้ำเข้ามาจนถึงเมืองธนบุรีเที่ยวกวาดต้อนราษฎรไทยไปเป็นเฉลยพร้อมกับทรัพย์สินเป็นอันมากทัพไทยออกไปต่อสู้รบแต่ก็กลับพ่ายแพ้เพราะกำลังไพร่พลยังอิดโรยอยู่กองทัพเขมรยกเข้ามาติดพระนครเหมือนครั้งก่อนและยกเข้าปล้นหลายครั้งฝ่ายไทยก็ตอบโต้อย่างหนักพญาละแวกเห็นการคิดไว้ไม่เป็นผลก็เลิกทัพกลับไป ครั้นขึ้นปีใหม่พระยาละแวกยกกองทัพมาก่อกวนทางเมืองเพชรบุรีแต่เจ้าเมืองกรมการจัดการต่อสู้ป้องกันอย่างห้าวหาญทัพเขมรไม่สามารถหักเอาเมืองได้ต้องเลิกทัพกลับไปอีกต่อมาไม่ช้าก็ยกมาตีใหม่คราวนี้ตีเอาเมืองเพชรบุรีได้และกวาดต้อนผู้คนพลเมืองทำความทารุณร้ายกาจไว้เป็นอย่างมากความบ้าบิ่นและชอบซ้ำเติมของพระยาละแวกได้ชะงักงันไประยะหนึ่งก็เมื่อยกกองทัพเข้ามาทางหัวเมืองฝ่ายตะวันออกเวลานั้นความบ้าบิ่นและชอบซ้ำเติมของพระยาละแวกได้ชะงักงันไประยะหนึ่งก็เมื่อยกกองทัพเข้ามาทางหัวเมืองฝ่ายตะวันออกเวลานั้นสมเด็จพระนเรศวรเสด็จลงมาจากเมืองพิษณุโลกประทับอยู่ณกรุงศรีอยุธยาครั้นทราบข่าวศึกเขมรยกมาก็กราบทูลสมเด็จพระราชบิดารับอาสาคุมพลออกไปสู้คราวนี้ปรากฏว่ากองทัพเขมรตายเป็นเบื่อที่เหลือแตกกลับไปสิ้นความขยาดของเขมรจึงทำให้เหตุการณ์วุ่นวายระงับได้ไปชั่วคราวเมื่อกรุงศรีอยุธยาประกาศอิสรภาพมิเป็นข้าขอบขันธสีมาของพม่าโดยสมเด็จพระนเรศวรแล้วและระหว่างที่พระองค์เสด็จออกไปเมืองหงสาวดีนั้นทางกรุงศรีอยุธยาก็เกิดเกลือเป็นหนอนขึ้นพระยาพิชัยกับพระยาสวรรคโลกทราบว่าสมเด็จพระนเรศวรเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้าหงสาวดีก็คิดกบฏคุมกองทัพยกไปตีเมืองพิษณุโลกแต่หาสำเร็จไม่พระนเรศวรเสด็จกลับพระนครทรงทราบความจึงรีบเสด็จไปปราบปรามพวกกบฏเมืองสวรรคโลกโดยราบคาบและจับตัวพระยาพิชัยและพระยาสวรรคโลกประหารชีวิตเสียทั้งสองคนพอรู้ว่าไทยกลับมาเข้มแข็งขึ้นอีกพระยาละแวกมนุษย์ลิ้นหลายแฉกก็มีพระราชสารเข้ามาถวายสมเด็จพระมหาธรรมราชายอมอ่อนน้อมขอเป็นพระราชไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาฝ่ายไทยไม่สู้จะถือสาหาความก็ยอมรับเป็นพระราชไมตรีพร้อมกับมีพระราชสารตอบออกไปตามธรรมเนียมโดยไม่คิดว่าพระยาละแวกจะแหวงกัดเอาอีก จุลศักราช เก้าสามศูนย์ พระเจ้าหงสาวดีมีพระราชสารบังคับให้พระเจ้าเชียงใหม่ยกกองทัพลงมาตีกรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้ให้ข้าหลวงกรุงหงสาวดีไปกำกับกองทัพเชียงใหม่ด้วยศึกครั้งนี้พระยาละแวกทราบดีว่าไทยมีกำลังที่เข้มแข็งกว่าจึงถือโอกาสแต่งให้พระศรีสุพรรณมาธิราชผู้เป็นอนุชาคุมกองทัพเขมรมาช่วยคล้ายจะสำแดงความเป็นมิตรที่แท้จริง แต่ว่าความกำแหงยโสมีอยู่ในตัวของผู้สืบเชื้อสายของพระยาละแวกการจึงได้ปรากฏให้เห็นเมื่อตอนที่สมเด็จพระนเรศวรยกทัพไปตีกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่พระศรีสุพรรณมาธิราชคุมกองทัพเขมรเข้ากระบวนไปช่วยราชการสงครามด้วยครั้นตีทัพเชียงใหม่แตกพ่ายไปแล้วสมเด็จพระนเรศวรในฐานะจอมพลจึงเสด็จประทับเรือพระที่นั่ง ล่องลงมาผ่านกับเรือพระศรีสุพรรณมาธิราชทอดพระเนตรเห็นพระศรีสุพรรณมาธิราชแสดงลวดลายความไม่จงรักภักดีโดยไม่ถวายบังคมพระองค์ตามธรรมเนียมกลับนั่งดูเสด็จอย่างเฉยเมยสมเด็จพระนเรศวรทรงพิโรธมากจึงทรงหาวิธีตัดไม้คมนามเสียแต่ต้นมือโดยดำรัสให้ตัดศีรษะลาวเฉลยผู้หนึ่งไปเสียบประจานไว้ที่ข้างเรือของเจ้าเขมรเจ้าเขมรก็โกรธเมื่อกลับไปถึงกัมพูชาจึงแจ้งความตามที่สมเด็จพระนเรศวรดูหมิ่นแก่พระยาละแวกพระยาละแวกเป็นคนหูเบาและมีความคดในข้องอในกระดูกเป็นสันดานอยู่แล้วก็ประกาศตัดไมตรีกับไทยอีกครั้งหนึ่งในเดือน สิบสอง จุลศักราช เก้าสามศูนย์ พระเจ้ากรุงหงสาวดีจัดกองทัพเพิ่มเติมลงมาอีกเป็นอันมากและเสด็จเป็นจอมพลมาตีเองบรรจบกับกองทัพมหาอุปราชาและกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ลงมาตั้งประชิดพระนครศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสคุมกองทัพออกรบพุ่งติดพันกันอยู่ถึงหกเดือนกองทัพพม่าไม่สามารถจะหักเอาพระนครได้เพราะเข้าเทศกาลฤดูฝนจึงต้องยกทัพกลับหงสาวดีขณะกองทัพพม่าและเชียงใหม่มาติดพระนครศรีอยุธยานั้นความทราบไปถึงพระยาละแวกก็แต่งให้กองทัพลอบเข้ามาตีหัวเมืองฝ่ายตะวันออกเหมือนที่เคยกระทำฝ่ายไทยได้ยกขึ้นไปปราบปรามสามารถฆ่าเขมรและจับเป็นเฉลยได้เป็นจำนวนมากมายและถึงจุลศักราช เก้าสามสอง พระเจ้าหงสาวดียกทัพมาอีกแต่ก็พ่ายอีกเขมรก็ลอบเข้ามาลบอีกแต่ก็ต้องถูกขยี้แหลกลานกลับไป เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคตลงเมื่อมีพระชนมายุได้เจ็ดสิบหกปีในจุลศักราช เก้าสี่ศูนย์ สมเด็จพระนเรศวรได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชแทนสมเด็จพระราชบิดาอันเป็นปีที่พระองค์มีพระชนได้สามสิบห้าพรรษาได้ทรงตั้งสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาเป็นมหาอุปราชาได้ทรงตั้งสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาเป็นมหาอุปราชวังหน้าและพระราชทานเกียรติยศเสมอเท่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งกล่าวได้ว่าตำแหน่งนี้สูงกว่าพระมหาอุปราชที่เคยมีมาแล้วแต่การก่อนทั้งนี้ก็เพราะเหตุผลว่าสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นพระราชอนุชาร่วมพระครรภ์ร่วมพระราชหฤทัยเคยฝ่าคมหอกคมดาบด้วยพระองค์มาในรัชกาลสงครามทุกครั้งทุกคราวครั้นเมื่อจัดการถวายพระเพลิงพระศพของสมเด็จพระราชบิดาเสร็จแล้วสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงแค้นเคืองพระยาละแวกพระเจ้าแผ่นดินเขมรเป็นหนักหนาว่าไม่อยู่ในสัจธรรมถ้ากรุงศรีอยุธยามีอำนาจเวลาใดก็ย่อมอ่อนน้อมเป็นทางพระราชมัยตรีด้วยพอมีศัตรูกล้าแข็งมาติดพระนครขึ้นเห็นว่าไทยจะเพลี่ยงพล้ำพระยาละแวกมนุษย์ผู้ฉวยโอกาสนี้ก็จะซ้ำเติมรบพุ่งแทบทุกครั้งจึงมีพระราชดำรัสให้เตรียมกองทัพจะเสด็จยกไปตีเมืองเขมรให้รู้เข็ดรู้จำต่อไปแต่ด้วยเหตุการณ์ศึกทางพม่ามีข่าวเข้ามาพระองค์จึงต้องทรงระงับไว้พางก่อน จวบจนกระทั่งฤดูแล้งของจุลศักราช เก้าสี่ห้า สมเด็จพระนเรศวรพร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จยกพยุหโยธาออกไปตีเมืองเขมรอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดเสี้ยนหนามต่อไปครั้งนี้เขมรแพ้อย่างราบคาบที่ได้กระทำความชั่วช้าแก่คนไทยมาแต่หนหลังแต่สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบได้ดีว่าเขมรย่อมไม่ซื่อสัตย์แก่ใครเลยจึงมีพระบรมราชโองการสั่งให้ตั้งพระราชพิธีประถมกรรมตัดศีรษะพญาละแวก เอาโลหิตสดๆมาชำระพระบาทเสียให้หายแค้นแล้วโปรดให้นายทัพนายกองคลุมพระศรีสุพรรณมาธิราชกับครอบครัวเขมรเข้ามาก่อนพระองค์ประทับอยู่ในกัมพูชาเจ็ดวันก็เสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาและโปรดเกล้าให้ครอบครัวเขมรเหล่านั้นเป็นอิสระโดยว่ามิได้มีสันดานอย่างพระยาละแวกอย่างไรก็ตามเนื้อหาในพระราชพงศาวดารตอนนี้ทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยมีความเชื่อว่าพระราชพิธีประถมกรรมคือการประหารศัตรูและเอาโลหิตมาล้างพระบาทความเชื่อดังกล่าวปรากฏในภาพจิตรกรรมเรื่องพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระอุโบสถวัดสุวรรณดารารามพระนครศรีอยุธยาซึ่งพระยาอนุศาสตร์จิตรกรเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ดจิตรกรรมดังกล่าวมีภาพตอนพระราชพิธีประถมกรรมพระยาละแวกซึ่งน่าจะได้เขาไปจากความในพระราชพงศาวดารเช่นกันรายละเอียดต่างๆที่กล่าวในพระราชพงศาวดารเกือบทุกฉบับโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับพระราชกฤษฎีกาพินิหารของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแต่ละเรื่องเป็นการบันทึกย้อนอดีตเรียบเรียงขึ้นภายหลังรัชสมัยของพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นๆเป็นร้อยๆปีจะเห็นได้ว่าสำนวนโวหารในพระราชพงศาวดารประกอบด้วยภาษาเชิงวรรณศิลป์ปนอยู่ซึ่งเนื้อความหลายตอนกล่าวว่ามีพระราชดำรัสว่าอย่างนั้นมีพระราชดำริว่าอย่างนี้ซึ่งเหล่านี้เชื่อได้ว่าผู้บันทึกพระราชพงศาวดารไม่เคยได้ยินพระราชดำรัสจากพระโอษฐ์เมื่อมีการบันทึกเรื่องราวย้อนหลังจึงอาจเพิ่มเติมเนื้อความตามที่เห็นว่าควรจะเป็นลงไปด้วยก็เป็นได้เช่นเนื้อความจากพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมีรับสั่งให้แม่ทัพหน้าของไทยมีไปถึงนักพระสัตถาโดยจะเห็นว่าสำนวนภาษาประกอบด้วยวรรณศิลป์มีการขัดเกลาปรุงแต่งอย่างสละสลวยลักษณะสำนวนภาษาเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นซึ่งบันทึกขึ้นภายหลังรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรหลายร้อยปี